ตำนาน saintseiya ตอน ชุดเกราะมหาเทพโอดิน อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่า setting โลกของ saintseiya เนี่ยสิ่งที่มีพลังยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือเหล่าเทพต่างๆ ซึ่งมาพูดถึงเหล่าเทพเนี่ยก็จะมีเทพจากหลากหลายวัฒนธรรม ที่ได้มาปรากฏตัวในเรื่อง saintseiya นะครับ แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วถ้านับแค่ต้นฉบับของอาจารย์มาซามิคุรุมาดะเนี่ยก็จะกล่าวถึงเทพเจ้าที่มาจากปกรณัมกรีกเท่านั้นนะครับ ส่วนในเวอร์ชั่นอื่นๆเนี่ยก็ได้นำเทพจากวัฒนธรรมอื่นๆมาร่วมแจมด้วยนะ อย่างที่เห็นได้ชัดคือเทพจากตำนานนอร์สที่ได้มามีบทบาทโดดเด่นใน saintseiya ฉบับอนิเมะนะครับ เป็นเรื่องราวของชาวแอสการ์ดซึ่งเทพสูงสุดที่เขานับถือก็คือโอดิน ซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้านับระดับของความเป็นเทพโอดินผู้เป็นเทพสูงสุดของนอร์สก็น่าจะมีบารมีระดับเดียวกับเทพซูสที่เป็นเทพสูงสุดของกรีกนะครับ และหลายๆคนอาจจะคิดว่าเทพที่ต่างวัฒนธรรมกันมันไม่ควรจะมาเจอกันได้สิ ทำไมจะเจอกันไม่ได้ล่ะครับในจักรวาลมาเวลเนี่ยเทพทอยังไปเจอกับเทพซูสได้เลยนะ ส่วนในเรื่องมหาศึกคนชนเทพเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยครับเพราะเทพจากทุกความเชื่อก็ได้มาเจอกันหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกครับถ้าในเรื่อง saintseiya เนี่ยเทพกรีกจะมาเจอกับเทพนอส และประเด็นมันก็เริ่มขึ้นที่แอสการ์ดครับโดยผู้นำของที่นี่เนี่ยคือสาวงามที่ชื่อว่าโพลาริสฮิลดาเธอผู้นี้คือผู้แทนของเทพโอดิน เหมือนเป็นคนรับคำสั่งโดยตรงจากเทพนะครับไม่ได้เหมือนกับร่างสถิตอย่างคุณหนูซาโอรินะ และอยู่มาวันหนึ่งฮิลดาก็ถูกดูดลงไปในทะเลโดยฝีมือของเทพโพไซดอน และได้ทำการสวมแหวนนิเบลุงเกนให้กับฮิลดาซึ่งไอแหวนอันนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการสะกดจิตให้ฮิลดาคิดที่จะละทิ้งดินแดนแอสการ์ดที่หนาวเย็นและไปบุกยึดครองโลกที่อาเทนาปกครองอยู่ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือแผนยึดครองโลกของเทพโพไซดอนนั่นเอง ซึ่งจุดนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากครับเพราะโพลาริสคือผู้แทนของเทพโอดินที่เป็นเทพสูงสุดของนอสนะ ส่วนโพไซดอนเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ได้เป็นเทพสูงสุดของฝั่งกรีกนะครับ เมื่อเป็นแบบนี้ก็ดูเหมือนโอดินจะเสียเหลี่ยมให้กับโพไซดอนอยู่พอสมควรเลยนะเนี่ย ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยทางฝั่งโพไซดอนก็ถูกหลอกใช้โดยมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันนะครับสุดท้ายเท่ากับว่าทั้งเทพโอดินและเทพโพไซดอนถูกหลอกโดยมนุษย์คนนี้นะเนี่ยมันร้ายจริงๆเลยหมอนี่ และจากการที่ฮิลดาละทิ้งเทพโอดินไปทำตามคำสั่งโพไซดอน นั่นทำให้พลังจากเทพโอดินที่คอยปกปักรักษาดินแดนแอสการ์ดเอาไว้เริ่มเสื่อมสลายลง ส่งผลให้น้ำแข็งขั้วโลกกำลังจะละลาย และน้ำกำลังจะท่วมโลก องค์เทพีอาเทนาเลยต้องยื่นมือเข้ามาช่วยแก้สถานการณ์ครับ โดยอาเทนาจะทำการยืนอธิษฐานขอพรจากเทพโอดิน แทนโพลาริสฮิลดา แต่การมาทำหน้าที่แทนกันแบบนี้เนี่ย ยิ่งปล่อยไว้นานเข้าก็จะยิ่งเป็นอันตรายต่ออาเทนาครับ พวกเซย่าเลยต้องเข้าต่อสู้กับ godwarrior ทั้ง 7 และแย่งชิงโอดินแซฟไฟร์ทั้ง 7 เม็ดมาสำหรับใช้ในการอัญเชิญชุดเกราะ Odin Robe ที่มาคู่กันกับสุดยอดดาบบาลมุง ซึ่งณจุดนี้เนี่ยก็น่าสนใจอีกแล้วครับ เพราะคนที่ได้สวมใส่ Odin Robe ดันไม่ใช่พวก godwarrior แห่งแอสการ์ดแต่ดันเป็น Saint แห่งอาเทนา จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าให้ซิกฟรีดมาสวม Odin Robe และเป็นร่างสถิตของโอดินเนี่ยมันน่าจะเหมาะกว่านะ แต่ทำไงได้ล่ะ พระเอกของเรื่องนี้มันชื่อเซย่าครับ เซย่าเลยได้สวม Odin Robe สุดเท่ และใช้ดาบบราลมุงทำลายแหวนนีเบลุงเกนได้สำเร็จ ช่วยให้โพลาริสฮิลดาฟื้นคืนสติ และนำพาสันติสุขกลับคืนสู่ดินแดนแอสการ์ดได้สำเร็จครับ ซึ่งการปรากฏตัวของชุดเกราะ Odin Robe เนี่ยมันก็น่าสนใจมากเลยครับ เอาจริงๆแล้ว Odin Robe แข็งแกร่งระดับไหนกันแน่ มันแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องแข็งแกร่งกว่าบรอนคลอสนะ เพราะเซย่าที่สวมคลอสเปกาซัสเนี่ยไม่สามารถสู้กับฮิลดาได้เลยครับ และถ้าเอาไปเทียบกับโกคลอสเนี่ยพอจะได้ไหม ก็ต้องไปดูต่อในเรื่องราวภาค Soul of Gold ครับ ในตอนแรกเนี่ยโกเซนไม่สามารถสู้กับโลกิได้เลยครับ และ God Robe ก็ถูกอัญเชิญมาใช้งานอีกครั้ง และครั้งนี้ถูกสวมใส่โดยไอโอเลีย และมันก็สามารถจัดการกับโลกิได้อยู่หมัดเลยนะ แต่สุดท้ายเมื่อโลกิสามารถคืนชีพหอกปีศาจกุงกูนิว ไอหอกอันนี้เนี่ยดันมีพลังที่แข็งแกร่งเวอร์ขึ้นไปอีกขั้น เพราะหอกกุงกูนิวสามารถบดขยี้ Odin Robe ได้อย่างง่ายดายเลยครับ และสุดท้ายสิ่งที่สามารถเอาชนะหอกกุงกูนิวได้ก็คือ เทพศาสตรา Draupnir ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยไอโอเลียกลับมาสวมโกคลอสเลโอที่ถูกอัปเกรดเป็น God Cloth นะครับ ถ้าอย่างนั้นก็เหมือนจะอนุมานได้ว่า Odin Robe เนี่ยอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งกว่าโกคลอสนะครับ แต่อาจจะสู้กับโกคลอสที่อัปเกรดเป็น God Cloth ไม่ได้นะ และหลังจากที่เหล่าโกเซนสามารถปราบโลกิลงได้แล้ว ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ หลังจากนั้นเทพโพไซดอนได้ช่วยพาโกคลอสทั้ง 5 วาร์ปไปส่งให้พวกเซย่าเพื่อที่จะต่อสู้กับฮาเดสต่อไป แต่มันน่าเสียดายที่โกคลอสไม่ได้อยู่ในสภาพ God Cloth แล้วครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมว่าศึกตัดสินกับฮาเดสน่าจะมันกว่านี้เยอะเลยนะครับ เอาล่ะ สุดท้ายมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าครับ ที่ผมวิเคราะห์มาก่อนหน้าเนี่ยก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ แล้วในมุมมองเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่า Odin Robe เนี่ยความแข็งแกร่งน่าจะอยู่ในระดับไหนนะ Bronze Silver Gold หรือ God Cloth จะยังไงก็เถอะ Odin Robe เนี่ยจัดว่าเป็นชุดเกราะที่เท่มากชุดหนึ่งเลยนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ดูอนิเมะให้สนุก สวัสดีครับ